สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ koi to you นะครับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟมาตรฐานนะครับ วันนี้นะครับเรามาขุดกันที่หมู่บ้านนวธานีนะครับ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อทรง freeform นะครับ จะมีลำธารน้ำตกอยู่ตรงหลังสุดนั้นนะครับ ยาวประมาณห้าเมตรไหลเข้ามาหาเราทางที่ผมถ่ายรีวิวอยู่ตรงนี้นะฮะส่วนตัวบ่อตรงนี้เนี่ยที่เราขุดเนี่ยเราขุดเป็นทรง freeform นะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งรูปทรง freeform อีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นบ่อกองทั้งหมดนะครับ ตัวลำธารน้ำตกนะครับ ลูกค้านะครับ อยากได้เป็นแบบในภาพนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทำเป็นลำธารมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรียงหินตกแต่งอีกทีหนึ่งก็จะออกมาเป็นแบบภาพนี้แน่นอนสวยงามนะครับ ตัวบ่อปลาก็เว้าไปเว้ามาแล้วก็ ตรงทางปลายทางตรงนี้เดี๋ยวเราทำเป็น skimmer แบบสแตนเลสนะครับ แนบชิดกับผนังนะครับเนียนๆบ่อนี้จะดูเป็นกลมกลืนกับธรรมชาติมากๆนะฮะเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนของเราก็คือขุดแล้วก็ลงเข็มนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้เริ่มลงเข็มไปแล้ว เข็มที่เราลงนะครับ เป็นเข็มยาวหกเมตรนะครับ นี่ยาวปี๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในบ้านนะครับ มีเสาไม้สักใหญ่ ๆ เลยนะครับ เต็มเลย วันนี้เรามาอัปเดตงานสร้างบ่อนะครับ ที่หมู่บ้านนวธานีนะครับ บ้านทรงไทยหลังใหญ่นะครับ
Okay.
บ่อนี้นะครับเราได้โจทย์จากลูกค้ามาก็คือต้องการสร้างบ่อทรง freeform ครับ ให้เข้ากับธรรมชาติก็คือมีต้นไม้อะไรต่างๆ เนี่ย ตอนนี้เราก็วางต้นไม้เอนเจ้าของบ้านจัดมานะครับ เราก็ทำเป็นบ่อสไตล์ทรง freeform แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงบริเวณนี้เนี่ยจะทำเป็นบ่อกองอีกทีหนึ่งซึ่งบ่อกองตรงนี้ที่กั้นระหว่างบ่อกองกับบ่อปลาตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นทรง freeform เหมือนกัน เพื่อให้มันสอดคล้องรับกับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตรงบริเวณด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลำธารนะครับ นี่นะฮะจะเป็นลำธาร <coughs> เราก็จะทำเป็นลำธารหลายๆ step ไหลลงมาครับ ไล่ไล่เป็นขั้นลำดับลงมา ในระหว่างนี้เนี่ยเวลาเรามองจากในบ้านนะครับ สมมุติเรานั่งเล่นอยู่ในบ้านหันหน้ามองมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นลำธารเพราะว่าลำธารตัวนี้ผมทำทำไว้สูงแล้วค่อยไหลเป็น slope ลงมา แล้วก็ตกลงมาเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะมีระบบออกซิเจนเนี่ยดันน้ำไปทางนี้เบาๆ ดันไปเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะมี skimmer ที่ติดกับผนังนะครับ เข้ามุมไม่มีเป็นแบบจานยืดออกมา ติดผนังเข้ามาปุ๊บก็ดึงน้ำไปบำบัดแล้วก็ล้นออกไปด้วยนะครับ ส่วนตรงพวกนี้ก็เป็นระบบบ่อกองที่เราวางแผนไว้นะครับเรามีระบบท่อชักน้ำทิ้งอะไรต่างๆ ครบหมด ตอนนี้เนี่ยผมวางแผนไว้ก็คือทำระบบไฟส่องสว่างที่ฉายในน้ำตกหน่อยนึงกลางคืนจะได้ดูรู้สึกว่าบ่อมีมีแสงออกมาลำไรลำไรสวยๆนะครับ ในกระทบกับน้ำนิดนึง แล้วก็ ตรงผนังฝั่งเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเรากั้นกองตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็ทำไฟฉายส่องลงมา เข้ามาตรงนี้ เวลาเรานั่งมองในบ้านออกมาเนี่ย ไฟจะไม่แยงตาแล้วก็จะทำให้บ่อเนี่ยดูมีสี warm white นิดนึงนะครับ นี่พูดก็เห็นภาพสวยงามแล้วนะครับ
Okay.
ก็ พรุ่งนี้นะครับ เราจะเทผนังกันก็เดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูนะครับ ผมว่าอีกประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งงานโครงสร้างกับความสวยงามน่าจะเสร็จนี่ฮะ ต้นเสาแต่ละหลัง แต่ละต้นนี่แบบ ใหญ่ๆทั้งนั้น
Okay.
ตัวเหล็กนะครับ เราผูกใช้เหล็ก สิบสอง มิลหมดเลยนะครับ แล้วก็มี water stop เดินรอบบ่อ ป้องกันการรั่วซึมอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็คืองานคุณภาพจากทางเรานะครับ ส่วนสลิปท่ออะไรต่างๆที่เราเสียบไว้เนี่ย
Okay.
เราฝัง flashing หมดนะฮะ flashing เนี่ยมันจะทำเป็นตัวเบรกไม่ให้ มีการรั่วซึมระหว่าง ผนังนะครับ เพราะว่ามันจะมีปีกออกมาถูกไหมฮะเวลาเราเท ถ้าเราฝังเป็นท่อไปเลยเนี่ยปุ๊บสมมุติมันขยับเขยื้อนได้เนี่ย เพราะว่ามันท่อมันกลมมันลื่นใช่ไหมฮะ พอมันเคลื่อนเนี่ย มันก็เกิดการรั่วซึมเป็นตามมดไม่แก้ไม่หาย แต่ตัวนี้ผมมีปีกปีกเขาเรียกว่า flashing
Okay.
มันจะเบรก เบรกปูนได้นะครับ มันก็จะทำให้อยู่ในโครงสร้างไปเลย เวลาเราเทเสร็จปุ๊บมันก็ล็อกกับโครงเหล็กอยู่แล้ว มันก็ไม่มีการขยับเขยื้อนใด ๆ ส่วน water stop ที่อยู่ในบ่อตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในข้างล่างนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมมี water stop อยู่ เนี่ยฮะดำๆ water stop พวกนี้เนี่ยเวลาเราเทเสร็จปุ๊บสมมุติในกรณีเอานึกภาพให้เห็นก็ได้ครับ จากตรงนี้ สมมุติวันหนึ่งเนี่ยพื้นมันมันมัน crack ลงไป แต่ไอ้ผนังของเราตรงเนี้ย มันไม่ไม่ไม่ crack ตามไป มันจะเกิดการแยกกันระหว่างตรงซอกนี้
Okay.
พอเกิดแยกจากตรงซอกนี้ถูกไหมฮะปุ๊บก็จะเกิดเป็นตามด คราวนี้น้ำก็รั่วออกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรามียางบวมน้ำของเราเนี่ยไอ้ water stop เนี่ย พอมันแยกออกจากกันปุ๊บไอ้ยางตัวเนี้ยที่มันฝังอยู่ในในในโครงสร้างเนี่ย มันก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนผนังอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำออกไป เนี่ยครับมันถึงจะต้องมี water stop ในการ อยู่ในโครงสร้าง มันจริงๆมัน มันเป็นสิ่งที่ควรมีนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ท่านใดจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ทางเราก็ใส่ให้ลูกค้าทุกคนนะครับ อ่าฝากติดตามกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสร้างบ่อก็ติดต่อเราได้นะครับ ที่ LINE ID at sign koi two u นะครับ ศูนย์แปดหกห้าสี่ห้าห้าสี่สามสี่นะครับ